เคยเห็นคนเสพกัญชาแล้วไปฆ่าคนตายหรือทะเลาะเบาะแว้งไม่มีครับ
อืม <chuckles> เขาก็จะอยู่กับโลกส่วนตัว
เพราะฉะนั้นกัญชาเนี่ย มันจึงเข้าถึงซึมซาบไปอยู่ในจิตวิญญาณของสังคมไทยมานานแล้ว
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยเขาเกาะกลุ่มมันเนี่ยเขาเลยได้เติบโตขึ้นเป็นมรรคเป็นผลในทางการเมืองแล้วทีนี้พรรคเพื่อไทยก็เห็นว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยที่มันเติบใหญ่ได้อย่างนี้เพราะเล่นกัญชา จึงมีเครือข่ายกัญชาทั้งสิ้น
อืม
และหลังจากพรรคภูมิใจไทยเคลื่อนไหวเรื่องกัญชาแล้วเนี่ยก็ได้รับความนิยมชมชอบมากและคนพวกนี้มีฤทธิ์หมดนะครับใครมั่งหนึ่งพวกพระ
อืม
พระนี่ก็สนับสนุนการใช้กัญชาเพราะเป็นรักษาโรคชาวบ้าน
อ๋อ
ชาวบ้านไม่มีอะไรก็ไปพึ่งพระพระก็ใช้กัญชารักษาโรคมานานแล้วสองไอ้หมอแพทย์แผนไทยทั่วประเทศซึ่งมีจำนวนมากนะครับเป็นแสนๆคนเนี่ยพวกนี้ก็สนับสนุนเรื่องกัญชาสามพวกบ้านใหญ่ทั่วประเทศเนี่ยก็สนับสนุนกัญชาสี่ไอ้พวกคนป่วยคนไข้ที่ไม่มีทางออกไม่มีทางรักษาแล้วเนี่ยก็ต้องพึ่งกัญชา
อ๋อ อืม
ห้าคนป่วยเป็นโรคบางอย่างโรคประสาทโรคเครียดนอนไม่นอนไม่หลับนี่ก็พึ่งกัญชา
อืม นอนไม่หลับ ค่ะ
อันที่หกไอ้พวกวัยรุ่นพวกสนุกสนานก็หวังกัญชา
ใช
และกัญชานี่มันไม่เคยให้โทษไม่เคยให้ร้ายใครเคยเห็นคนเสพกัญชาแล้วไปฆ่าคนตายหรือทะเลาะเบาะแว้งไม่มีครับ
่ อืม <chuckles> เขาก็จะอยู่กับโลกส่วนตัว
เพราะฉะนั้นกัญชาเนี่ย มันจึงเข้าถึงซึมซาบไปอยู่ในจิตวิญญาณของสังคมไทยมานานแล้ว
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยเขาเกาะกลุ่มมันเนี่ยเขาเลยได้เติบโตขึ้นเป็นมรรคเป็นผลในทางการเมืองแล้ว ทีนี้พรรคเพื่อไทยก็เห็นว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ย
อืม
ที่มันเติบใหญ่ได้อย่างนี้เพราะเล่นกัญชา
อืม
นอกจากนั้นหลังจากช่วงหนึ่งที่รัฐบาลจะเอออกับกัญชาด้วยนี่นะครับก็ยื้อกันให้กัญชา
ค่ะ
ใช้เป็นยาได้ได้เนี่ยก็มีการ ปลูกกัญชากันทั่วประเทศนะครับ และก็ทุกบ้านก็ปลูกกันที่สำคัญคือบ้านใหญ่ในภาคอีสานใต้เนี่ย ได้ไปทำไร่กัญชา เต็มประเทศลาวนะครับ จนวันนี้ไร่กัญชาใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยอยู่ที่ประเทศลาว
อ๋อ
โอ้โห
โดยบ้านใหญ่จากประเทศไทยเนี่ยไปลงทุนทำ
อืม
และมีรายได้ปีหลายหมื่นล้านนะครับเป็นรายได้เป็นล่ำเป็นสันมากกว่ารายได้
โอ้โฮ
จากการขายยาเสพติดในอัฟกานิสถานทั้งประเทศอีกนะครับ
อื้อฮือ
เพราะเขาเป็นครองรายได้ทางเศรษฐกิจเป็นล่ำเป็นสันมากและทั่วโลกและถ้าเมื่อใดก็ตามกัญชาสามารถใช้ได้เต็มที่นะครับ
ค่ะ
จะรวยกันไม่รู้เรื่องเลยเพราะฉะนั้นจึงเป็นหนึ่งเส้นเลือดทางการเมืองด้วยเป็นเส้นเลือดรายได้ด้วยเป็นคุ้มข่ายอิทธิพลด้วย
อืม อือฮึ
เพราะการที่ พรรคเพื่อไทยจะไปตัดเขาเนี่ย จะยกเลิกทั้งหมดเอาไว้เข้าบัญชียาเสพติดเนี่ยมันก็เท่ากับว่า เชือดคอเขาโดยตรงใครก็จะยอม
อืมอืม
เพราะ ทันทีที่พรรคเพื่อไทยมีเรื่องนี้นะครับพรรคเพื่อไทย
อืม
ก็เริ่มไม่พอใจถึงขั้นว่าจะถอนตัวด้วยซ้ำไปก่อนหน้านี้นะครับ
อ๋อ
มันความขัดแย้งสองพรรคนี้รุนแรงมาก
แต่เหมือนก่อนหน้านี้เสียงเขาก็ดูอ่อน ๆ ดูอ่อย ๆ ไหมคะ?
คือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็ไม่ไม่แตกหักนะครับแต่ในใจจริงเนี่ยเขาเสียหายมากโดยเฉพาะ
เออ อืม
อาจารย์ใหญ่เขากระโดงเนี่ย ได้รับผลกระทบมากเพราะเขาไม่ยอมเด็ดขาดเรื่องนี้
อื
พรรคเพื่อไทยก็ต้องการจะดัดหลังอันนี้
อืม
และคงเป็นเรื่องงัดข้อกันอย่างรุนแรงมาก ซึ่งและเรื่องนี้อาจจะเป็นเหตุบาดหมางใหญ่ที่ภูมิใจไทยอาจจะถอนตัวได้เพราะดีลเขาใหญ่
อือฮึ
หลังจากดีลเขาใหญ่แล้วรุ่งรุ่งขึ้นนายกเศรษฐามาสั่งอย่างเนี้ย
อืม
ก็หมายความว่าเรื่องนี้อยู่ๆถูกยกขึ้นมา
อือฮึ
และคนที่สั่งการเรื่องนี้ก็ไม่มีใครนอกจากคุณทักษิณนะครับ